ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หลังอยู่ในราชสมบัติเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรอยุธยามากว่า สามสิบสอง ปี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงพระประชวรอย่างหนักจนเกิดข่าวลือแพร่สะพัดว่าทรงปุ๊บปั๊บรับโชคเสด็จสวรรคตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้สถานการณ์บ้านเมืองเวลานั้นตกอยู่ในภาวะระส่ำระสาย เนื่องจากสมเด็จพระนารายณ์ไม่ได้ทรงมีพระราชโอรสที่จะสืบสายสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ จะมีก็แต่พระปีพระราชบุตรบุญธรรม และเจ้าฟ้าสุดาวดีพระราชธิดาในอัครมเหสีเพียงเท่านั้น นั่นจึงทำให้ราชสำนักอยุธยาเวลานั้นเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกออกเป็นสองขั้วอำนาจ ขั้วอำนาจแรกได้แก่ขุนนางต่างชาติฝรั่งหัวทองที่พยองลงลำพองคิดจะครอบครองอาณาจักรอยุธยาไว้ใต้เงื้อมมือของตัวเองนำมาโดยเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนที่มีความต้องการจะสนับสนุนให้พระปีได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระนารายณ์ โดยฟอลคอนนั้นมีกองทหารฝรั่งเศสของนายพลเดลฟาสคอยให้การสนับสนุนเมื่อมีการร้องขอ ส่วนขั้วอำนาจตรงข้ามนั้นนำมาโดยหลวงสรศักดิ์ซึ่งเชื่อกันว่าทรงเป็นพระราชโอรสลับๆในสมเด็จพระนารายณ์นั่นเอง โดยตัวของหลวงสรศักดิ์ต้องการที่จะถวายราชสมบัติให้แก่พระเพทราชาผู้เป็นบิดาเลี้ยง เจตนาเพื่อรักษาบ้านเมืองไม่ให้ตกไปอยู่ภายใต้อิทธิพลการปกครองของฟอลคอนและพวกฝรั่งเศสหัวทองจากแดนตะวันตก ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอะไรยังไงทำไม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วต้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆเพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของซีรีส์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ ในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้เป็นกษัตริย์อยุธยาราชวงศ์ปราสาททองรัชกาลที่สี่ พระองค์ทรงพระประชวรอย่างหนักขณะที่ทรงประทับณพระราชวังยังเมืองลพบุรี โดยมีเหล่าผู้ใกล้ชิดและทหารคนสนิทเพียงไม่กี่คนคอยถวายการดูแล ด้านผู้ที่มีสิทธิ์จะสืบราชสมบัติลำดับที่หนึ่งอย่างเจ้าฟ้าอภัยทศผู้เป็นพระอนุชาในสมเด็จพระนารายณ์ก็ต้องคารมเจ้าพระยาวิชเยนสมุหนายกจนถึงขั้นเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาคริสต์ตามคำชักจูงของขุนนางชาวกรีกผู้เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆซึ่งมีเจตนาที่จะต้องการขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองอยุธยาซะเอง โดยเจ้าพระยาพิชัยเยนอาศัยช่วงที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรอยู่ที่ลพบุรีส่งจดหมายลับเรียกกองทหารฝรั่งเศสที่ประจำการอยู่อยุธยาให้ยกพลขึ้นมายังเมืองลพบุรีเพื่อคอยกำจัดฝ่ายตรงข้ามที่จะมาขัดขวางแผนการของเขา ทว่าเนื้อความในจดหมายลับที่ฟอลคอนส่งถึงกองทหารฝรั่งเศสนั้นกลับรั่วไหลไปเข้าหูหลวงสรศักดิ์ผู้เป็นโอรสลับๆในสมเด็จพระนารายณ์เข้าซะก่อน นั่นจึงทำให้หลวงสรศักดิ์ตัดสินใจที่จะชิงราชสมบัติตัดหน้าฟอลคอนซะเลย โดยได้ทรงประกาศต่อหน้าเหล่าขุนนางชาวอยุธยาว่าบัดนี้สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรอย่างหนัก และหากพระองค์ทรงปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วไซตัวเราผู้เป็นพระราชโอรสจะเอาราชสมบัติท่านทั้งหลายจะเข้าด้วยเราหรือไม่จงเร่งบอกมา หากผู้ใดไม่เข้าด้วยเรา มันผู้นั้นจะถูกจับทำปุ๋ยส่งไปคุยกับรากมะม่วง นี่สินะที่เขาเรียกว่าคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ซึ่งขุนนางอยุธยาทุกคนก็ตกลงปลงใจจะเข้าร่วมกับหลวงสรศักดิ์กันทั่วหน้า ก็ลองไม่ตกลงดูสิครับ
มีผู้ใดเห็นเป็นอื่นหรือไม่
โดยหนึ่งในขุนนางที่เข้าร่วมกับหลวงสรศักดิ์ในครั้งนี้ นั่นก็คือพระยาราชสงครามที่มีศักดิ์เป็นพ่อตาของหลวงสรศักดิ์นั่นเอง แต่แม้จะเป็นพ่อตา ทว่าเนื้อในแล้วพระยาราชสงครามนั้นมีใจอาฆาตชิงชังหลวงสรศักดิ์เป็นอย่างมาก ด้วยว่าในอดีตหลวงสรศักดิ์นั้นได้ใช้อุบายมารยาเล่ห์เหลี่ยมที่มีมากมายหลากหลายกว่าลูกไฮโลไปหลอกลักลอบเล้าโลมลูบไล้แม่รัตนาลูกสาวคนเดียวของพระยาราชสงคราม จนในที่สุดก็ได้เสียเป็นเมียผัว นั่นจึงทำให้พญาราชสงครามจงเกลียดจงชังหลวงสรศักดิ์ผู้เป็นลูกเขยเป็นอย่างมาก ทว่าที่ยอมก้มกราบเข้าร่วมกับหลวงสรศักดิ์ในคราวนี้ ก็เพียงเพราะจะรักษาชีวิตไว้เท่านั้น เนื่องจากตัวของพญาราชสงครามนั้นมีความสนิทสนมกับฟอลคอนเป็นอย่างดี ดังนั้นหากไม่ยอมเข้าร่วมแล้วหลวงสรศักดิ์ก่อการชิงบัลลังก์สำเร็จ ดีไม่ดีตนอาจจะมีโทษตายตามเจ้าฟอลคอนไปก็เป็นได้ ด้านหลวงสรศักดิ์เองก็รู้ดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้เป็นพ่อตาและคอนสแตนตินฟอลคอน ดังนั้นท่านจึงใช้โอกาสนี้ให้พญาราชสงครามไปหลอกฟอลคอน ว่าสมเด็จพระนารายณ์เรียกให้เข้าเฝ้าเป็นการด่วน ซึ่งทางฟอลคอนก็ตาลีตาเหลือกรีบมาในทันทีหาได้คิดเอะใจอันใดไม่ นั่นจึงทำให้ขุนนางชาวกรีกถูกหลวงสรศักดิ์จับกุมตัวได้อย่างง่ายดาย จากนั้นหลวงสรศักดิ์ก็ไล่ปิดบัญชี report พวกที่อยู่ฝ่ายฟอลคอนไปทีละคน เริ่มตั้งแต่พระปิตุลาอภัยทศตามมาด้วยพระปีตามลำดับ จากนั้นจึงให้ทหารมอญที่อยู่ฝ่ายตนเข้าล้อมพระบรมราชวังไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกออกคนในเข้า ทางด้านสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พอรู้ข่าวว่าพระปีเสนมากองดองต้องกลายเป็นปุ๋ยลงไปคุยกับรากมะม่วง พระองค์ก็ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก จากนั้นไม่กี่วันก็ทรงเสด็จสวรรคต สิริรวมพระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษา ระยะเวลาของราช สามสิบสอง ปี โดยเหตุการณ์นี้ตรงกับวันพฤหัสเดือนห้า แรมสามค่ำปีจอ พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์ เหล่าเสนามหาอำมาตย์ในราชสำนักจึงได้พร้อมใจกันทูลเชิญหลวงสรศักดิ์ให้เสด็จขึ้นครองราชย์ตามศักดิ์และสิทธิ์โดยชอบธรรม ทว่าตัวของหลวงสรศักดิ์กลับปฏิเสธราชบัลลังก์โดยให้เหตุผลว่าตนนั้นเป็นลูกจะให้ขึ้นครองราชย์ก่อนผู้เป็นพ่อได้อย่างไร มันบ่แม่นแนวอย่าหาทำ ดังนั้นเพื่อเป็นการถวายความกตัญญูสูงสุดแด่ผู้ที่มีบุญคุณเลี้ยงดูตนมาจนเติบใหญ่ หลวงสรศักดิ์จึงได้ขอถวายราชสมบัติให้แก่ออกพระเพทผู้เป็นบิดาเลี้ยงด้วยเหตุนี้ออกพระเพทจึงได้ปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งอาณาจักรอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเพทราชา พร้อมกันนั้นสมเด็จพระเพทราชายังได้สถาปนาราชวงศ์ของพระองค์ขึ้นมาใหม่คือราชวงศ์บ้านภูหลวง โดยทรงเป็นปฐมบรมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จากนั้นจึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้หลวงสรศักดิ์เสด็จเถลิงพระราชมณเฑียรที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้ามานับตั้งแต่นั้นทว่าด้วยอุปนิสัยที่ดุร้ายน่ากลัวไม่ต่างกับเสือผู้คนทั่วทั่วทุกตัวตนจึงมักจะพากันเรียกขานกรมพระราชวังบวรด้วยสมัญญานามว่าพระเจ้าเสือ โดยหลังจากผลัดแผ่นดินได้ไม่นานในช่วงต้นราชการของสมเด็จพระเพทราชาก็มีผู้คิดก่อการกบฏขึ้นโดยชายคนที่ว่านั้นอ้างตัวว่าตนคือเจ้าฟ้าอภัยทศโดยมีเจตนาต้องการที่จะรวบรวมผู้คนเพื่อเข้ากอบกู้ราชสมบัติคืนจากสองพ่อลูกคู่กบฏซึ่งก็หมายถึงพระเพทราชาและพระเจ้าเสือนั่นเองโดยชายคนดังกล่าวทำการรวบรวมผู้คนจากลพบุรีและสระบุรีได้เป็นจำนวนมากจากนั้นจึงพาไพร่พลเดินทางลงมายังอยุธยาเพื่อโจมตีพระนครในทันที
พาพวกเจ้าทั้งสิ้นทั้งปวงเข้าด้วยข้า เมื่อเสร็จการ ข้าจะปูนบำเหน็จให้ถึงขนาด
ด้านกรมพระราชวังบวรและสมเด็จพระเพทราชาพอทราบข่าวว่าเจ้าฟ้าอภัยทศที่น่าจะถูกสำเร็จโทษจนสิ้นพระชนม์ไปแล้วจู่ๆจะลุกขึ้นมาจากการนอนเป็นปุ๋ยอยู่ในหลุมรากมะม่วงแล้วมาเป็นผู้นำก่อการกบฏได้อย่างไรด้วยความแปลกใจสมเด็จพระเพทราชาจึงมีรับสั่งให้ทหารไปสืบหาข่าวมาให้ชัดเจนว่าไอ้ผู้นำกบฏนั้นมันเป็นใครกันแน่ ส่วนทางด้านกรมพระราชวังบวรพระองค์ไม่รอช้าทรงเสด็จไปจัดแต่งค่ายคูประตูหอรบเพื่อเตรียมรับมือกองทัพข้าศึกในทันทีขณะเดียวกันพระพิจิตรขุนพลคนสนิทของพระเจ้าเสือก็นั่งยันนอนยันเป็นแม่นมั่นว่าไอ้หัวหน้าฝ่ายกบฏนั้นไม่มีทางเป็นสมเด็จในกรมเจ้าฟ้าอภัยทศอย่างแน่นอนเนื่องจากตัวพระพิจิตรเป็นผู้คุมการสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยทศในครั้งนั้นด้วยตัวเองมีหนำซ้ำตนยังอยู่รอจนเพชฌฆาตอัญเชิญพระศพลงหลุมแล้วกลบฝังจนแล้วเสร็จตนถึงกลับดังนั้นไอ้กบฏที่ว่าไม่มีทางเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศได้อย่างแน่นอน พอได้ฟังทหารคนสนิทยืนยันแบบนั้นพระเจ้าเสือจึงทรงตรัสว่าหากความเป็นอย่างที่เจ้าว่าจริงก็แสดงว่ามีผู้ที่แอบอ้างใช้ชื่อของเจ้าฟ้าอภัยทศเพื่อปลุกระดมผู้คนมาก่อกบฏ แต่ถึงจะเป็นสมเด็จในกรมจริงยังไงก็ต้องสังหารให้สิ้นเสียด้วยพระองค์นั้นหาได้มีสิทธิ์ในเศวตฉัตรไม่การทั้งสิ้นก็ทำไปด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงทั้งนั้น ดีร้ายหากทรงได้ราชสมบัติก็คงจะไม่พ้นยอยกไอ้ฝรั่งวิชาเยนให้ขึ้นเป็นเจ้าเหนือหัวเจ้าแผ่นดินซึ่งหากการเป็นดังนั้นสมณชีพราหมณ์อาณาประชาราชชนชาวสยามก็คงจะต้องตกเป็นขี้ข้าพวกฝรั่งไปชั่วลูกสืบหลาน และแล้วในตอนรุ่งเช้าเมื่อแสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำพันกองทัพกบฏของผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศก็เข้าประชิดติดขอบกำแพงพระนครก่อนจะทำการเปิดฉากโจมตีกำแพงพระนครในทันที ซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีของฝ่ายกบฏนั้นเป็นการโจมตีที่ไร้ผลเนื่องจากความแข็งแกร่งของกำแพงพระนครนั้นขนาดผู้ชนะสิบทิศยังต้องยอมสยบให้มาแล้วนั่นจึงทำให้ชาวบ้านตาสีตาสาที่เป็นบ้าเป็นบอตามใครก็ไม่รู้มาก่อการกบฏถูกปืนใหญ่บนกำแพงยิงใส่จนตายกันไม่หวาดไม่ไหวนั่นจึงทำให้กรมพระราชวังบวรที่บัญชาการรบอยู่บนป้อมรู้สึกสลดพระทัยกับการตายที่ไร้ประโยชน์ของฝ่ายกบฏเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้พระองค์จึงต้องการที่จะจบสงครามในครั้งนี้ให้เร็วที่สุด
ส่งพระแสงปืนต้นมาให้กู
เอ่อทำไมแอดมินรู้สึกคุ้นกับฉากนี้จังเลย เอาเป็นว่าซ้ายพร้อมขวาพร้อมแนวยิงระวังเปิดห้ามไก่เริ่มยิงแล้วก็เปรี้ยงเพื่อเวลาให้กระสุนเดินทางสัก ศูนย์ถึงสอง วิ จากนั้นผู้นำฝ่ายกบฏก็ต้องกระสุนปืนหัวสักถ่วนลงจากหลังช้างในทันทีทางกองกำลังฝ่ายกบฏที่พอเห็นลูกพี่ปุ๊บปั๊บแล้วโชคแต่ละคนจึงพากันเหยิกกลับบ้านใครบ้านมันในทันที จากนั้นกรมพระราชวังบวรจึงได้เข้าพิสูจน์ทราบพื้นที่เกิดเหตุในเดี๋ยวนั้น นั่นจึงทำให้พระองค์ทรงทราบว่าตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่แอบอ้างเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศนั้นมันก็คือข้ารับใช้คนสนิทของเจ้าฟ้าอภัยทศที่ชื่อธรรมเถียร ซึ่งพอตัวของเจ้าฟ้าอภัยทศถูกสำเร็จโทษตัวของไอ้ธรรมเถียรก็ได้ไปลักลอบขุดพระศพขึ้นมาเพื่อจะหาของทรัพย์สินมีค่า จนนำมาซึ่งการขโมยฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าอภัยทศมาสวมใส่และด้วยว่าคนวาสนานั้นไม่ถึงของทำให้พอใส่ไปใส่มาก็เกิดความคิดเป็นตุเป็นตะว่าตนนั้นเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเฉกเช่นเจ้าของฉลองพระองค์ที่ตนสวมใส่นั่นจึงทำให้ธรรมเถียรคิดการใหญ่หวังจะแย่งชิงราชสมบัติมาเป็นของตนเองโดยหลังจากได้รู้เรื่องราวทั้งหมดกรมพระราชวังบวรหรือพระเจ้าเสือก็ทรงพิโรธเป็นอย่างมากด้วยเพราะคนเพียงคนเดียวต้องทำให้ผู้คนต้องล้มตายเป็นจำนวนมากว่าแล้วพระองค์จึงรับสั่งให้ราชมันนำตัวเจ้าธรรมเถียรไปตะเวนบกตะเวนน้ำจนสาแก่ใจจากนั้นก็ให้ประหารชีวิตให้ดับแดดิ้นสิ้นใจตายไปตามโทสานุโทษที่มันสมควรจะได้รับนั่นจึงถือเป็นการปิดฉากกบฏธรรมเถียรลงในที่สุดโดยหลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาก็เหมือนจะเข้าสู่ภาวะปกติจนทำให้ผู้คนตลอดจนตัวของพระเจ้าเสือไม่ได้คิดละแคะระคายหรือเอะใจเลยว่ารอบๆพระวรกายของพระองค์นั้นมีภัยร้ายที่คอยจ้องจะเล่นงานพระองค์อยู่ตลอดเวลาซึ่งภัยร้ายที่ว่าคืออะไรยังไงทำไมก่อนอื่นรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก เซ่เหว่Channel อ้อลืมบอกไปสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าเสือใน อี พี นี้ส่วนใหญ่แอดมินนำมาจากซีรีส์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ซึ่งหากใครที่ต้องการจะรับชมตัวซีรีส์เต็มๆก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง Workpoint ได้เลยนะครับ มีทั้งหมดประมาณ สิบหก อี พี แต่ถ้าจะให้ดีรอแอดมินมาโม้ให้ฟังดีกว่าเนาะเพื่อนละละละ สุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับและสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าเด้อครับเด้อ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่ ฮ่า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 เห็ดป่าราบเลยเห็ดกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต่อจากนี้สิ